วันนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปเปิดประตูนรกนั่นเอง แรกเลยเดี๋ยวผมจะไปที่ประตูนรกก่อนนะครับแล้วผมจะไปเอา flint and steel นะครับ จุด นั่นคนค้านี่นะ เดี๋ยวลอง trade ด้วยดีกว่า คือนี่นี่นาย อืม ไม่ค่อยดีเลยฮะ แล้วก็ผมอะนะคะมีอย่างหนึ่งจะบอกครับ คือระหว่างเนี้ยครับ ผมได้ของมาเยอะมาก ผมไปขุดหินเหล็กมาครับ ได้เหล็กมาเยอะมากเลย ทำนานมากครับ เนี่ยครับ ผมมีทองด้วยครับ แล้วก็ชุดเกราะผมมีเกราะทองอันนึงเพื่อผูกมิตรกับพิกลินนะครับ แล้วก็เกราะเหล็กสองอันครับ อีกอันนึงยังเป็นหนังอยู่ อาวุธก็เป็นเหล็กหมดแล้วครับ Crying Obsidian มันใช้ได้ไหม Obsidian มา ปึ๊ก นี่นะ ปึ๊ก นี่นะครับ ตรงนี้ขุดก่อน ขุดนานมากครับ เอ๊ะผมรู้แล้ว เดี๋ยวขุดทองดีกว่า pickaxe เอ้ยนั่นมันหินเกือบซวย นี่ต้อง pickaxe เหล็กนี่ครับ ขุดบล็อกทอง นี่ ได้บล็อกทองมาครับ แล้วเดี๋ยว อืม crafting table ใช้ไม้สี่ เดี๋ยวผมไปตัดไม้แป๊บนึงนะครับ ผมต้องเอามา craft อาวุธครับ แล้วจะกลับไปที่บ้านมันก็ใช่ที ก็เลยตัดไม้เอาซะเลยแล้วกัน กลับบ้านไปเอามันก็ไกลเกินนะครับ อืม เอามาวางตรงนี้ ว่าง แล้วก็ craft เป็น เออ หนึ่งนะครับ ก่อนหน้านี้แล้วผมก็ตั้งใจว่าจะ craft มาเป็น เหล็กก้อนนะครับ เก้าก้อน แล้วผมก็เอา pickaxe ทอง หนึ่งอัน ดาบทองหนึ่งอัน ส่วนชุดเกราะก็ยังไม่ได้เอาชุดเกราะเท้ากันนะครับ นี่ครับได้ชุดเกราะเท้ามาก็ สบายแล้วครับ เลือดก็อึดขึ้นเยอะ ส่วนอันนี้ไม่ต้องหรอกครับ เก็บไว้เนี่ย ผมอยากรู้ตอนนี้มันจุดเลยได้เปล่า จุดเลย ไม่ได้ อ๋อ มันมี crying obsidian อยู่ คือผมจะขุดตรงนี้ โห ขุดไม่ได้เลยครับ เขาว่ากันว่ามันต้องเป็นของที่ขุดเพชรนะครับ เดี๋ยวก็ a few moments later a few moments later.